มีเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขต หน้าหนุ่มปี 18 สภาพน่ารักนะครับ มาให้เพื่อนๆชมพิจารณานะครับ เป็นเหรียญนั่งเต็มองค์ขอบเกลียวเชือกหลังเครื่องอัฐบริขารนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ สภาพน่ารักนะเผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะครับ หน้าหนุ่มปี 18 เหรียญนี้ใครสนใจนะครับ พระป่าสายเหนียว ผมเปิดไว้ 230 นะครับ 230 บาทรวมส่งนะครับ หลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับ ปี 18 อายุพระ 50 ปีนะครับ ลักษณะพิมพ์ด้านหน้านะครับ องค์นี้จะหน้าหนุ่มนะครับ ลักษณะพิมพ์ใบหน้าอันนี้ฟอนต์ตัวหนังสือคมชัดนะครับ นี่นั่งเต็มองค์ข้างล่างก็วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ ใครสนใจก็แอดไอดีไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ230 รวมส่งนะครับ ด้านหลังเป็นเครื่องอัฐบริขารนะครับ บาทกาน้ำนะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียด ID ไลน์ติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ พระป่าสายเหนียวหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขต 230 บาทรวมส่ง